มาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนี่เยตะพามาบ้านบ้านพ่อของเยตะ ไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้เยตะจะพาเพื่อนๆมาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาแกงมาแกงเห็ดมาแกงเห็ด <laughs> เยตะถ่ายได้ไม่ยาวหรอกเพื่อนๆแต่เยตะไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรนะ นี่สวนยางหน้าบ้าน แต่ไม่ใช่ของพ่อนะเคยเล่าให้ฟังแล้วของคนอื่นนี่ เออมาแกงเห็ด วันนี้ เออแม่ของเยตะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เขาเกี่ยวข้าวให้ให้เขาเกี่ยวข้าวให้แล้วก็จะ ทำกับข้าวให้เขากินนะเออก็เลยวานให้เยตะมาแกง แกงเห็ดให้ แกงอะไรนะแบบ แบบอะไรนะ ของที่เรามีนะเพื่อนๆอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เห็ดเอง ข่าตะไคร้เองพริกเอง ของของเราเองทุกอย่างนะ ไม่ต้องซื้อนั่นอยู่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแบบพอเพียงแบบพอเพียงของมีเองทุกอย่างเลยเห็ดก็เห็ดเองนะเพื่อนๆเออปลูกกินเอง เนาะ แต่เยตาไม่ได้แกงในนี้หรอกในบ้านหรอกเยตาแกงข้างนอกบ้าน <laughs> ในบ้านไม่ชอบชอบชอบชนบทชนบท <laughs> เห็ดเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยเห็นไหมนี่ชะอมก็ของเองมะขามก็ของเองของสวน เองเห็ดกระเพาะเองนี่เห็ดอะไรนะเพื่อนๆเขาเรียกว่าเห็ดอะไร อืม น่ากินไหมน่ากินไหมแม่เขาให้เขาเกี่ยวข้าวให้ก็เลยมาแกงนี่เยเยตาเอาพริกลูกโดดลูกโดดใส่อืม แค่มาโชว์เฉยๆนะไม่มีอะไรทำแค่โชว์โชว์แล้วก็ฟักทองก็เองเดี๋ยวเยตะจะใส่ฟักทองเมียใส่ของที่เรามีนะเพื่อนๆ ใบยะนางก็เก็บ แถวหลังบ้านเยตะนั่นแหละนี่เยตะเอามาตำใส่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ใบยะนางน้ำยะนางแต่ยังไม่ได้ใส่พามาอวดเพื่อนๆพริกก็เก็บในสวนเอง ของที่ไม่ใช่เองก็คือปลาร้า <laughs> พริก <laughs> อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ปลาร้ากับ <laughs> เอ่อชูรสกับอะไรนะที่มันปลูกเองไม่ได้นะเพื่อนๆ เออเนาะวันนี้ไม่มีอะไรหรอกจะพาเพื่อนๆมาโชว์เกง เดี๋ยวยายตาจะเอามะขามใส่หน่อย ให้มันเปรี้ยวๆนะนี่ ใส่ไปเลยนั่น มันไม่มันยังไม่มีมันยังไม่มี <laughs> มันต้องใช้มือนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวถ้าจะใส่น้ำมาเยนางโอ้ยเดี๋ยวคนก่อนเพราะว่าเยตะตำไว้นานแล้วเดี๋ยว ยานางน้ำยานางเยตะตำใส่ใส่เขาเรียกว่าอะไรภาษาลาว ภาษาลาวเขาว่าข้าวเบื่อข้าวเบื่อนะเยตะไม่ค่อยรู้จักหรอกภาษาไทยก็เขาเรียกว่า เอาข้าวมาแช่นะเพื่อนๆ เออเอาข้าวมาแช่ ข้าวเหนียวนะมาแช่นะมาแช่แล้วก็ เอามาตำกับเอออันนี้นะ โอ้ยน้ำเยตาน้ำน้ำน้ำกลืนกลืน เยตากลืนน้ำลาย เพราะว่ามันไม่มันไม่เคยได้กินนานแล้วนี่ฟักทองก็ฟักทองเองเพื่อนๆเอ้ย อร่อยเหาะอร่อยเหาะมาเด้อมาเด้ออยากสิท่าโอ้ยนี่ดูหม้อเบอร์อะไรนะเพื่อนๆเดี๋ยวดู เดี๋ยวยายตาดูเบอร์หม้อก่อนมองไม่เห็น ดูในฝามันดีกว่า ไหนล่ะเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ แกงหม้อเบอร์สามสิบนะเพื่อนๆเอ้ยมาเด้อมาเด้อใครอยากกินก็มาช่วยเกี่ยวข้าว เดี๋ยวยายตาจะได้ใช้กล้องไว้แล้ว อันนี้ใช้กล้องเก่าไว้ก่อนนะเพื่อนๆเออยายตามัวมัวมัวได้แล้วยังไม่บอกเพื่อนๆดีกว่าว่ามัวได้อะไร มาเด้อเพื่อนๆยายตาแกงหม้อใหญ่มากเลยนี่ นายตาจะแอบตักใส่ถุงแล้วจะเอาไป แช่ตู้เย็นช่องฟิตไว้ยายตายังไม่มีอะไรกินข้าวเลยเพื่อนๆเพราะว่าบ้านมันอยู่บ้านนอกชนบทเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายตาจะเข้าแมคโครไปซื้อของไปแมคโครทีก็ซื้อมาเป็นหมื่นนะเพื่อนๆเลย ซื้อของมาแช่ตุนไว้ นี่เห็นไหม ใส่ของที่เรามีทุกอย่างเลย เนาะ นี่นี่นี่โอ้ยน่าอร่อยเลย ยายตาใส่พริกเม็ดๆไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่พริกนี้นะ เพราะว่าตำไว้แล้วแต่ยายตาจะไม่ใส่เยอะใส่ทีละน้อยๆก่อนค่อยชิมดูกลัวมันเผ็ดเนาะ นั่นแหละ เนาะเอ้ยเห็นไหมเห็นไหม ทำเป็นทุกอย่างเลย <laughs> ตา มั่วได้ทุกอย่างเนาะมั่วนิ่มมั่วนิ่ม เนาะ เดี๋ยวก็ นี่ปลาร้าซื้อมาที่เขาสับเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ไปซื้อเองหรอกพ่อไปซื้อให้เรา ไม่มีเราไม่มีมอเตอร์ไซค์เพื่อนๆพ่อมีมอเตอร์ไซค์เราไม่มีเราอยู่แถวนี้ถ้าเราอยากไปไหนเรามีขี่แต่จักรยานเพื่อนๆเยตะชนบทขี่จักรยาน แถวนี้ทุกบ้านเขามีมอเตอร์ไซค์กันคนละคันสองคันนะแถวนี้เยตะมีจักรยาน ไปไหนไกลไม่ได้ รถก็ขับไม่เป็น เฮ้ยน่ากินไหมเพื่อนๆอืมอืมไว้น้ำลายไหล คุยแล้วไม่ไม่ไม่โชว์เยอะหรอกเดี๋ยวเพื่อนๆอยากกินนะ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ยายตะจะพาเพื่อนๆไปดูไปดูไอ้นั่นอีกไปดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปดูหลังบ้านยายตะอีกเนาะ จ้าแค่นี้แหละคุยเจอกันทีละนิดทีละนิดเพราะว่ามันโหลดได้ไม่นานเนาะ จ้าสวัสดีจ้าชูไม้ชูไม้เอ้ยน่ากินที่ตาหม้อเบอร์สามสิบหม้อเบอร์สามสิบเพื่อนๆ คิดถึงคิดถึง เฮ้ยหอมหอมหอมไหมเพื่อนๆหอมไหมหอมไหม ไอเองพริกเอง ของของเราเองทุกอย่างนะ ไม่ต้องซื้อนั่นอยู่แบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแบบพอเพียงแบบพอเพียงของมีเองทุกอย่างเลยเห็ดก็เห็ดเองนะเพื่อนๆเออปลูกกินเอง เนาะ แต่ยายตาไม่ได้แกงในนี้หรอกในบ้านหรอกยายตาแกงข้างนอกบ้าน ในบ้านไม่ชอบชอบชอบชนบทชนบท <laughs> เห็ดเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลยเห็นไหมนี่ชะอมก็ของเองมะขามก็ของเองของสวน เองเห็ดกระเพาะเองนี่เห็ดอะไรนะเพื่อนๆเขาเรียกว่าเห็ดอะไร น่ากินไหมน่ากินไหมแม่เขาให้เขาเกี่ยวข้าวให้ก็เลยมาแกงนี่เยตาเอาพริกลูกโดดลูกโดดใส่อืม แค่มาโชว์เฉยๆนะไม่มีอะไรทำแค่โชว์โชว์แล้วก็ฟักทองก็เองเดี๋ยวเยตะจะใส่ฟักทองเมียใส่ของที่เรามีนะเพื่อนๆ ใบยะนางก็เก็บ แถวหลังบ้านเยตะนั่นแหละนี่เยตะเอามาตำใส่ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ใบยะนางน้ำยะนางแต่ยังไม่ได้ใส่พามาอวดเพื่อนๆพริกก็เก็บในสวนเอง ของที่ไม่ใช่เองก็คือปลาร้า <laughs> พริก <laughs> อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ปลาร้ากับ <laughs> เอ่อชูรสกับอะไรนะที่มันปลูกเองไม่ได้นะเพื่อนๆ เออเนาะวันนี้ไม่มีอะไรหรอกจะพาเพื่อนๆมาโชว์เกง เดี๋ยวยายตาจะเอามะขามใส่หน่อย ให้มันเปรี้ยวๆนะนี่ ใส่ไปเลยนั่น มันไม่มันยังไม่มีมันยังไม่มี <laughs> มันต้องใช้มือนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวถ้าจะใส่น้ำมาเยนางโอ้ยเดี๋ยวคนก่อนเพราะว่าเยตะตำไว้นานแล้วเดี๋ยว ยานางน้ำยานางเยตะตำใส่ใส่เขาเรียกว่าอะไรภาษาลาว ภาษาลาวเขาว่าข้าวเบื่อข้าวเบื่อนะเยตะไม่ค่อยรู้จักหรอกภาษาไทยก็เขาเรียกว่า เอาข้าวมาแช่นะเพื่อนๆเออเอาข้าวมาแช่ ข้าวเหนียวนะมาแช่นะมาแช่แล้วก็ เอามาตำกับเอออันนี้นะ โอ้ยน้ำเยตาน้ำน้ำน้ำกลืนกลืน เยตากลืนน้ำลาย <laughs> เพราะว่ามันไม่มันไม่เคยได้กินนานแล้วนี่ฟักทองก็ฟักทองเองเพื่อนๆโอ้ยอร่อยเหาะอร่อยเหาะมาเด้อมาเด้ออยากสิท่าโอ้ยนี่ดูหม้อเบอร์อะไรนะเพื่อนๆเดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวยตาดูเบอร์หม้อก่อนมองไม่เห็น <laughs> ดูในฝามันดีกว่า <laughs> ไหนล่ะเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ <laughs> แกงหม้อเบอร์สามสิบนะเพื่อนๆเอ้ยมาเด้อมาเด้อใครอยากกินก็มาช่วยเกี่ยวข้าว เดี๋ยวยายตาจะได้ใช้กล้องไว้แล้ว อันนี้ใช้กล้องเก่าไว้ก่อนนะเพื่อนๆเออยายตามัวมัวมัวได้แล้วยังไม่บอกเพื่อนๆดีกว่าว่ามัวได้อะไร มาเด้อเพื่อนๆยายตาแกงหม้อใหญ่มากเลยนี่ <laughs> นายตาจะแอบตักใส่ถุงแล้วจะเอาไป แช่ตู้เย็นช่องฟิตไว้ยายตายังไม่มีอะไรกินข้าวเลยเพื่อนๆเพราะว่าบ้านมันอยู่บ้านนอกชนบทเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายตาจะเข้าแมคโครไปซื้อของไปแมคโครทีก็ซื้อมาเป็นหมื่นนะเพื่อนๆเลย ซื้อของมาแช่ตุนไว้ นี่เห็นไหม ใส่ของที่เรามีทุกอย่างเลย เนาะ นี่นี่นี่โอ้ยน่าอร่อยเลย ยายตะใส่พริกเม็ดๆไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่พริกนี้นะ เพราะว่าตำไว้แล้วแต่ยายตะจะไม่ใส่เยอะใส่ทีละน้อยๆก่อนค่อยมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วมาแล้วนี่ยายตะพามาบ้านบ้านพ่อของยายตะ ไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ยายตะจะพาเพื่อนๆมาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ มาแกงมาแกงเห็ดมาแกงเห็ด <laughs> ยายตาถ่ายได้ไม่ยาวหรอกเพื่อนๆแต่ยายตะไม่มี ไม่มีไม่มีอะไรนะ นี่สวนยางหน้าบ้าน แต่ไม่ใช่ของพ่อนะเคยเล่าให้ฟังแล้วของคนอื่นนี่ เออมาแกงเห็ด วันนี้ เออแม่ของเยตะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เขาเกี่ยวข้าวให้ให้เขาเกี่ยวข้าวให้แล้วก็จะ ทำกับข้าวให้เขากินนะเออก็เลยวานให้เยตะมาแกง แกงเห็ดให้ แกงอะไรนะแบบ แบบอะไรนะ ของที่เรามีนะเพื่อนๆอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เห็ดเอง ข่าตะไคร้